สวัสดีค่ะ
วันสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอเพลงวันมาฆบูชาครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
วันมาฆบูชา โอวาทปาติโน ได้ยินเราพระสงฆ์นั้นมาประชุมด้วยแม่ไม้มาประชุมด้วยแม่ไม้หนึ่งสองห้าศูนย์ลูกเอ๋ย วันมาฆบูชา โอวาทปาติโน ได้ยินเราพระสงฆ์นั้นมาประชุมด้วยแม่ไม้ มาประชุมด้วยแม่ไม้หนึ่งสองห้าศูนย์ลูกเอ๋ย ขอบคุณค่ะ